มา
อ้า
ต่อจากนี้เราจะเล่นเป็นโหมด
เดี๋ยวค่อยไปหุงข้าวทีเดียว
tag team อย่างเดียวนะคุณทศโอเคไหม
แท็กทีม
tag team tag team ก็เราก็ต้องเลือกแล้วก็เลือกอันล่าง
โอเค
แล้วก็หาอีกตัวเป็นคู่ซึ่งของกูก็คือ
นี่ ฮะ
<laughs> ทำไมมีอากิโตะสองตัววะกูงงเหมือนกัน อ่ะเลือก
ตอนแรกกูคิดว่าคนละ ไอ้เหี้ยตัวเดียวกัน
<laughs>
โอ
แล้วข้อดีของการ
้
เลือกคู่หูเราสามารถเลือกร่างได้ด้วยนะบางตัว ว่าเราจะเอาร่างไหนไปคู่ร่างไหน
อืม เอ้ยงอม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  ฮิบิกิดีกว่า ฮีโร่ที่ไม่ค่อยมีใครดู
เฮ้ย เลือกร่างได้อยากได้ร่างไหน
เอาอันนี้ดีกว่า ฮิบิกิฮิบิกิฮิบิกิใช้ไม้กอง พ่นไฟได้ ใช้เสียงดนตรี
อีกตัวนั้นก็คือ
ใช้ไม้กอง คนที่จะไป combo กับฮิบิกิได้ ไม่รู้อ่ะ
<laughs> พูดทำเหี้ยอะไรอ่ะ พูดทำไมอ่ะเพื่อน
พยายามจะโยง
ไม่โยงเงี้ย นี่ไงกูมีสองอากิโตะกูเป็น double อากิโตะ
เย็ดแค่ เออมี double บอกว่ามันจะได้ดู
บิวอ่ะ นี่อากิโตะที่มีอากิโตะอีกตัวเป็นคู่หูของอากิโตะอีกทีหนึ่ง
โอ้โหบิว <laughs> บิวอนิเมะ
อ้าวเดี๋ยวทำไมกู อากิโตะร่างไหนน่ะ เฮ้ย
ตุ้ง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 
ชอบจริงนะกับร่างนี้นะ นี่นี่
ชอบจัดเลยฮิบิกิ แต่ไม่ชอบเรื่องมัน
รอดู movie ดิ movie นั้นสนุก
อ๋อเออลืมไปว่า เล่น combo นี่หว่า
จะทิ้งเหรอจะทิ้งเหรอ
ไม่มี combo เออ โอ้โหสหบาตายเมื่อกี้
อืมแต่ของกูนั้น มา เอ้ยมีเหมือนกันเหรอ
ก็ต้อง สองสองดีว่าเอาเฮียหายไปตัวละ อุ้ยสะบัดทิ้งไปสองตัว เฮ้ยเดี๋ยวกูเดินไปไหนอ๋อ
<laughs> โอ้ย
อ๋อกล้องมันเมาอยู่เหมือนกัน ออกมาสองตัว
จะร้องไห้เลยเพื่อน อย่า
เฮ้ยอะไรวะไม่โดนเหรอ
อืมอืม เออนี่อากิโตะที่กูรู้จักแต่ตัวนู้นนะไม่รู้ตัวอะไร อืมอืม อ๋อ นี่
โอ้ย โอ้ย
รู้ทันนี่หว่า โอ้ยจะตายแล้ว
ปึงโอ้
อืม นี่ รวมพลังไว้ที่ขา
จริงๆ
เออ
เอ้ยเดี๋ยวกดรัวได้เหรอเอ้า
ไม่รู้กูเพิ่งรู้เหมือนกันงั้นทีก่อนที่มันจะรู้ตัว
ฮิบิกิอยู่ไหนเนี่ย ไม่ทำงานเลยเวน
เฮ้ย
เฮ้ยมันตีได้ตีรัวๆได้เมื่อกี้
หาปุ่มหาปุ่ม นี่
กูหาอะไรกูยังตีไม่โดน ตีไม่ติดเลยมึงบล็อกอยู่เนี่ย
นี่ ไม่หยองหมดอ่ะ เอ้ยโดนนะเนี่ย
ฟาดแม่งหน้าด้านๆไปเลย เอาถ้าไม่ตายก็ทั้งคู่เลยนี่หว่า
นี่โดนแบบนี้แหละเพื่อน
ย่าฮิบิกิมันเท่เกินไปวะ
นี่นี่นี่
นี่ไง
เออ
เอา
เฮ้ยโดนปลายโดนปลาย
เจอปุ่มแล้วเจอปุ่มแล้ว
ขอโทษครับเฮีย โอ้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 
ฟรีกูเล่นไม่ครบท่าตั้งนาน
เฮ้ย โดนดับเบิลอากิโตทีมหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวกูกดเปลี่ยนร่างอะไรเมื่อกี้
อือ อือ
เยอะไม่น่าได้แล้ว
นี่
โอ้ my gosh
อากิโตะ ถีบแบบสองคน
God damn
นี่ไง หน้าเหมือนกันเด๊ะ ต่างแค่ เขา
God damn แบบ คาริจัง
เอือ อืม
อะไรวะเนี่ย
จะต่อยสวน
เดี๋ยวเพิ่งปล่อยกา ท่ามันยาว
นี่ยาวนักเหรอ ยาวนักเหรอฮะ เอาดิตัวไหนตัวจริง
ของกูก็มี
พอได้แล้ว พอได้แล้ว ลงพลังไว้ที่ขา
น็อกเนื้อเนี่ย โอ้
อ้าวเกิดอะไรขึ้นมาเมื่อกี้
ฮิบิกิสลับร่างมาโดน damage ไอ้เหี้ย
โอ้โหไม่จบอีกเหรอ
ปึ้ง
นี่
เอามันเอาตัวเตะมาแล้ว
นี่ เออ นี่นี่ นี่ปึ๊บปึ๊บ เอาดิ
โอ้
รวมพลังไว้ที่ขา เฮ้ยอะไร
เฮ้ย ล้มไอ้เหี้ย
ไปไปไป รวมพลังไว้ที่ขาถีบ
ไม่จบที <laughs>
ไป นี่นี่นี่
หัวใจดาบมาแล้ว
โอ้โหยังมีก๊อกสุดท้ายอีก มา
โอ้โหเรียบร้อยดีอย่างเงี้ย
เอาดิ
พังจอยกูพัง พากูมาเล่นไฟเดอร์อีกแล้ว
<laughs> ย่า
จอยกูพัง
เอ้ยไม่ตายอีกเหรอ
ยังไม่ตาย
เออ
เลือดมึงจะเยอะไปไหนเนี่ยฮะ กูไม่ทำ damage มึงเลยลูก
ก็ผม <laughs> อย่าเม้มอย่าเม้มอย่า มึงอย่าเม้ม มึงอย่าเม้ม
ขอร้องเกิน
อย่าขอร้องอย่าหยุดเม้มเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย เอ้ย
มึงจะพกได้อีกเหรอ
เอ้ยไม่
ไม่จบที
พอได้แล้ว เอาไม่ตายอีกอ่ะเดี๋ยว
แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่หยุดอีกเลย
โอ้ ออกท่าหมดเลย
มันเหนื่อยเหมือนกันนะ
เหี้ยวิบิกิ
ยังมีพลังแฝงด้วยนี่หว่า